GR ศูนย์หนึ่งศูนย์ Hybrid อดีตแชมป์ Le Mans สองสมัย สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ทายาทของ ที เอส ศูนย์ห้าศูนย์ Hybrid อดีตแชมป์ Le Mans สามสมัยติด ตัวรถถูกพัฒนาโดยทีม Toyota Gazoo Racing Europe ลงแข่งในคลาสไฮเปอร์คาร์ ขุมกำลังเครื่องยนต์ไฮบริด วี หก Twin Turbo สามจุดห้า ลิตร Direct Injection พละกำลังประมาณ เจ็ดร้อย แรงม้า ระบบเกียร์ Sequential เจ็ด สปีด ตัวรถใช้น้ำมัน Biofuel ล้อหน้าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า ที่ได้รับพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประสิทธิภาพสูงของโตโยต้า ในปีล่าสุดนี้มีการใช้มาตรการการลดน้ำหนัก และเสริมความทนทานของระบบมากขึ้น อย่างไรก็ตามในการแข่งขันจริง กำลังรวมของทั้งระบบจะถูกปรับตามข้อกำหนด บี โอ พี Balance of Performance เพื่อให้การแข่งขันมีความสมดุลระหว่างทีมต่างๆ ตัวรถทำจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิต มีการปรับปรุงการทรงตัวและการควบคุมของรถ ปรับปีกหลัง เพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิก มีการติดตั้งช่องระบายอากาศใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถ เพื่อช่วยระบายความร้อนของเบรก และสามารถปรับระดับการระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วในระหว่างการแข่งขัน ไฟหน้าปรับใหม่ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืนให้ดียิ่งขึ้น ใน Le Mans ปีนี้รถหมายเลข เจ็ด จะใช้ลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Toyota จี ที วัน ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด